ระหว่าง active income กับ passive income ซึ่งอันนี้ผมเลยสำคัญมากๆ รายได้บนโลกมีแค่ สอง แบบเท่านั้น active income คือต้องทำถึงได้เงิน ไม่ทำก็ไม่ได้เงิน ส่วน passive income คือคุณไม่ทำคุณก็ยังได้เงิน ซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก passive income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกัน active income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง act และ active ถึงจะได้ คือคุณต้องเอาแรงกับเวลาของคุณเนี่ย ไปแลกเงินโดยตรง แปลว่าวันนี้ถ้าคุณหยุด ถ้าคุณป่วย เงินก็หายไปด้วยครับ ทีนี้มาดู passive income ที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหน มันคือการเอาแรงกับเวลาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ใช้แรงและเวลาเหมือนกัน แต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่า asset แล้วให้ asset เนี่ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกัน พอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณ ไม่ต้องใช้เวลาของคุณอีกต่อไป คุณจึงหยุดได้ ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้ คุณไปเที่ยวก็ได้ แต่ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิต และหนังสือเล่มนี้จะสอนว่าทำยังไงให้มี passive income ที่ massive ด้วย หกเจ็ดหลักตลอดไป คราวนี้คำถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็น asset อะไรก็ได้ครับเป็น asset ไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะครับ เช่นหนังสือหนังสือเล่มนี้ ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกัน โดยที่ผมไม่ต้องทำก็เป็น asset ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยถ้ามีรายได้ คนละแบบชีวิตก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ active income ที่เยอะนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณมี active income คุณจะได้ชีวิตที่หน้าตาเป็นแบบนี้ แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะ ทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วยหนึ่งคือการเงินที่ดีสองคือต้องมีเวลา และสามคือต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย เห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้คุณต้องมีครบหมดอะเงินเวลาแล้วก็สุขภาพ มันคือสามกุญแจหลักๆ ขาดอันนึงก็ไม่ได้ เช่นแบบรวยมากร้อยกว่าล้านว่างทั้งวันเป็นมะเร็ง ก็ไม่ happy ใช่ไหมครับสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ ก็ไม่ happy เหมือนกัน มีเงินสุขภาพดียุ่งตลอดเลย ก็ไม่ happy เหมือนกัน ประเด็นคือแบบนี้ครับ ถ้าคุณเป็น active income คุณจะไม่มีวันได้สามแท่งนี้พร้อมกัน นี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ ยี่สิบ ไป ศูนย์ ไป ยี่สิบ ไป สี่สิบ ปี หกสิบ ปี สมมติว่าตายที่ร้อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ อยู่ยาว ให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอ่ะ วัยเรียน ไม่มีเงิน แต่มีเวลาสุขภาพดี นี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ เงินดี เวลาไม่เคยมี สุขภาพยังโอเค สี่สิบ ห้าสิบ เงินยิ่งเยอะ ยิ่งยุ่ง สุขภาพเริ่มแย่ละ หกสิบ เกษียณ ตอนนี้มีเงินละ เพราะเก็บทั้งชีวิต เกษียณแล้วก็ว่างด้วย สุขภาพไปแล้ว แปลว่ามนุษย์คนหนึ่งอะครับ ทำงานตกประมาณ สี่สิบ ปีอะ เริ่มที่ ยี่สิบ เกษียณ หกสิบ แปลว่าทำงาน สี่สิบ ปี สี่สิบ ปีของการเอาเวลาสุขภาพไปแลกเงิน พอเกษียณก็เอาเงินไปเที่ยว แล้วก็หาหมอครับ นี่คือหน้าตาของ Active Income ส่วน Passive Income เป็นแบบนี้ ทำให้คุณได้ทุกแท่ง พร้อมกัน ที่สำคัญคุณไม่ต้องทำ สี่สิบ ปี คุณตัดศูนย์ทิ้งเนี่ย ทำเป็นแค่ สี่ ปี แล้วคุณได้แบบนี้ เงินเวลาสุขภาพ ความสุขที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมี Passive Income หก เจ็ดหลักตลอดชีวิต นี่คือหนังสือเหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรครับ